โอมือชอปเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ มาที่น้ำตกแบบนี้รู้สึกสดชื่นชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ น้ำตกที่นี่นะคะ บ้านน้องแพรเรียกว่าทีลอตานะทุกคน แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีการปลูกถั่วแดงค่ะ บนยอดดอยแบบนี้เลยนะคะ เป็นส่วนของพี่ชายน้องแพทเองนะทุกคน บรรยากาศดีมากที่ไหนร้อนแชร์กันได้เลยนะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือทุกคนหิวกันไม่ไหว เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ ว่ากินเมนูอะไรกัน สวัสดีครับเอามือชอปเปอร์
สวัสดีครับ
เต็มปากเต็มคำพูดไม่ได้นะใช่ไหมคะน้องมือ <laughs> กินข้าวอะไร กินข้าวกับอะไรครับ
แค่หมูครับ
โชว์หน่อยสิ โอ้โห แต่ที่แน่ๆนี่ เมนูเด็ด เมนูอะไรครับ
เมนู
เมนูกระเฮอพอนะคะ ทุกคน นี่ค่ะใส่
กระเหือพอครับ
กระเฮอพอ
ใช่ครับ
ใส่ต้นหอมด้วยนะคะ แล้วใส่ปลากระป๋องนะคะ แล้วสีน้องก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย feel เหมือนใส่ปลาร้าเลยนะคะ พกแคบหมูมาด้วยน่ากิน แล้วนี่คือหมกอะไรจ๊ะ
หมกเนื้อหมูใส่กระเหือพอครับ
หมกเนื้อหมูใส่กระเฮอพอนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเห็นแต่กระเฮอพอนะคะ เนื้อหมูคือแบบหายไปไหน
น่าอร่อยมากนะ
โอ้ฟีฟ่าเอาไปแล้วทุกคน เนื้อหมูฟีฟ่าเอาไปหมดแล้ว ส่วนน้ำมันหมึกก็นิดนึงนะคะ ว้าวห่อเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ อร่อยไหมคะอร่อยค่ะ
อร่อยสุดยอดครับ
อร่อยกินแบบ อร่อยอร่อยมาก โอเค ทุกคนก็บรรยากาศที่ นี่ค่ะ บรรยากาศที่น้ำตกก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นคั่วหมูนะคะ แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ กระผูก็มานั่งกินด้วยกระผูมานั่งดูไม่ใช่มานั่งกินนะกระผู เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วก็จะแบ่งให้น้องด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนบรรยากาศที่ น้ำตกเวลานี้นะคะ ไปแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย